สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง BOO Planet ผมไม่ได้มาร้องเพลงให้ฟังนะครับ แต่ว่าจะมาแนะนำแอปพลิเคชันเก็บข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือ อาจจะเรียกว่าเป็น ระบบ Cloud Storage นะครับ ปกติเพื่อนๆ หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ย sync ข้อมูลไว้ที่ไหนบ้าง นอกจากในมือถือเนี่ย บางคนอาจใช้ Dropbox ใช้ Google Drive ใช้ Box ใช้ pCloud นะครับผมก็ใช้หมดเลยแล้วก็เต็มหมดแล้ว วันนี้จะมา แนะนำ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Mega นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ เขาก็ไม่ได้ มีออกมาตั้งนานแล้วนะครับ ส่วนที่บอกว่าสามารถเก็บข้อมูลให้พื้นที่การเก็บข้อมูลถึง ห้าสิบ กิกะไบต์นั่นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราต้องไปดาวน์โหลดแอป Mega นะครับ ที่ Play Store หรือว่า App Store ซะก่อนนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ หรือว่า ท่านผู้ชมเนี่ยจะใช้ ระบบไหนนะครับ ก็ผมข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลด แล้วก็การเข้าไป Sign in นะครับ คงจะทำกันเป็นทุกคนแล้วนะครับ แล้วเขาจะให้เราเข้าไป Verify ไปยืนยันที่อีเมลนะครับ เพื่อจะ Activate นะครับ ไปให้ มัน ใช้งานได้นะครับ ครับเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเราเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะครับ เข้าไปที่แอป นะฮะ interface หรือว่าหน้าตาของแอปนี้ก็จะง่ายๆนะไม่มีอะไร เราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ เข้าไปเก็บรูปนะครับ ก็กดที่จุด สาม จุดทางขวาข้างบนนะครับ ผมก็ตั้งชื่อนะมาที่ new folder นะครับ ตั้งชื่อว่า pic นะครับ แล้วก็ create สร้างขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะไปเปิด นะฮะ มันจะ ว่างเปล่านะไม่มีนะครับ เราวิธีการอัปโหลดก็คือกดที่จุด สาม จุดข้างบน อีกนะครับ แล้วก็ คลิก อัปโหลดนะครับ มันจะให้เราเลือก choose เนี่ยเราก็คือมาจาก Camera Roll ของเครื่อง iPhone เนี่ยนะครับ จะเอารูปอะไรก็เลือกเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเลือก หลาย ๆ รูปเลยนะฮะ สักสิบรูปนะครับ เข้าไปแล้วก็กดทางขวามือข้างบนว่า done นะครับ อันนี้มันจะมองไม่เห็นว่ามันทำงานหรือเปล่านะฮะ จะค่อนข้าง แตกต่างจากแอปอื่น อันนี้เข้ามาแล้วนะครับว่ามันจะเป็นรูปเล็ก คือมันจะต้องไปดูทางนี้ฮะทางขวาข้างล่าง นะครับ แล้วมันจะมีอยู่ที่ transfer ตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ มันจะแสดง นะครับ active ว่า รูปกำลังโหลดขึ้นไป นะครับ ถ้าบางคนช้าก็ อาจจะต้องลบ แอป แล้วก็ โหลดเข้ามาใหม่นะครับ ตอนแรกผม เคยโหลดเข้ามาแล้วมันก็จะช้ามากนะครับ เราเราก็ลบออกแล้วก็ ดาวน์โหลดแอป มาใหม่นะครับ ข้อดีของตรงนี้คือมันจะสามารถ stop เนี่ยหยุดได้นะครับ นะฮะแล้วมันจะไม่หายไปไหนอย่าง บางแอปเนี่ย บางทีมันจะหลุดไปเลยนะครับ ต้องกลับมาเลือกรูปใหม่ แต่อันนี้ มันจะสามารถหยุดได้ นะครับ ลักษณะของแอปเนี่ยนะ Mega เนี่ยเหมือนเขาจะทำตรง transfer quota เนี่ยไว้เป็นเหมือนเป็น buffer เป็น สอง ชั้น คือ รูปที่เรา อัปโหลดขึ้นไปหรือไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมันจะมาอยู่ตรง transfer นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย โหลดเข้าไปใน Drive ใน Cloud อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนบางคนก็จะบอกว่าโหลดช้าบางทีมันก็อยู่ที่ ความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วย หรือว่า ขนาดของไฟล์ด้วย ถ้าเป็นอย่างเราเก็บรูปอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ อย่างบางคนนี่ จะดาวน์โหลดอาจจะอัปโหลด อาจจะเป็นพวกเกมหรือไฟล์ขนาด สามสิบ กิกะไบต์อย่างเงี้ยนะมันก็ต้องมีปัญหานะครับ เพราะว่า รู้สึกเขาจะให้อัปโหลดได้ วันละไม่เกินห้ากิกะไบต์นะครับ ถ้าเป็นรูปภาพก็คงไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ ไปดูที่ use storage นะครับ ซึ่ง เนี่ยก็บอกว่าใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ของผมเนี่ย ที่เขาบอกว่า ห้าสิบ พื้นที่ใช้งาน ห้าสิบ กิกะไบต์ แต่ของผมเนี่ย ทำไมเป็น แปดสิบ ห้า กิกะไบต์ เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะ ต้องไปดูที่เนี่ยฮะ achievement นะครับ ครับหน้านี้ให้เรามาดูที่ สาม ช่องข้างล่างก่อนเลยนะครับ แล้วก็ดูเฉพาะตัวเลขสีฟ้าก่อนนะครับ ก็ ติดตั้งแอปนะครับ ก็ได้ สิบห้า กิกนะครับ อันที่สองก็ลงทะเบียนได้โบนัส อีก สามสิบห้า นะครับ เป็นเท่าไหร่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ย เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ลงทะเบียนก็ บวกอีก ยี่สิบ ก็เป็น เจ็ดสิบ นะครับ จะสังเกตว่าทั้ง สาม อันเนี่ยมันจะมี expire date นะครับ เป็นวันหมดอายุหมดเลยนะครับ อันแรกก็มี หก เดือนนะฮะ อันที่สองผมเหลืออีก ห้า วันก็คิดว่าประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ มันก็จะค่อยลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ แล้ว อย่างที่บอกระบบเขาเนี่ยจะมีตัวสีเขียวนะ มันจะเป็น เหมือนเป็นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เป็น transfer quota เนี่ย ถ้าหมดอายุมันคงจะไปอยู่ตรงนั้นนะฮะ ไอ้พวกไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ แล้วก็จะมีวิธีที่จะเพิ่มเนื้อที่นะครับ โดยไม่ต้องซื้ออีกนะครับ ก็คือช่องด้านบนนะครับ เป็น referral ก็คือ invite your friends นะฮะ แนะนำเพื่อนบอกต่อๆไป ก็จะให้ใส่อีเมลนะครับ ถ้าเขาลงทะเบียนเราก็ได้อีก สิบ กิก นะครับ สรุปว่าแอป Mega หรือว่า Mega เนี่ยก็ให้พื้นที่เก็บข้อมูล ห้าสิบ กิกะไบต์แต่ว่า มันมีเงื่อนไขนะครับเรื่องเวลาจริงๆก็ของฟรีไม่มีในโลกก็อย่าไปว่าเขานะครับก็ยังไงก็ถือว่าเยอะอยู่ดีก็ยังมีประโยชน์ครับอย่าง ตัวอื่นก็มีเหมือนกันนะครับอาจจะต้องลงทะเบียนกับโอเปอเรเตอร์ ค่ายมือถือ ค่ายระบบ service ที่เราใช้นะครับผมก็เคยเจอหรือว่า บางแอปเนี่ย ก็ ยังใช้ไม่เต็มพื้นที่เลยก็จะ ไม่ให้เราอัปโหลดข้อมูลขึ้นไปนะฮะจะ ขายอยู่เรื่อยว่าต้องต้องซื้อเพิ่มหรือว่าบาง เจ้าก็จะเป็นแบบว่า ต้องคอยดูนะครับ อัปโหลดขึ้นไปแล้ว รูปเนี่ยมันจะ โดนย่อส่วนนะครับไม่ได้ขนาดเท่าเดิมนะครับก็ ยังไงสิบห้ากิกะไบต์ก็ถือว่ายังเก็บได้อยู่แล้วเอาไว้เต็มแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับคนที่ จะไม่ยอมเสียเงิน ซื้อพื้นที่แบบผมก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้ววันหลังมีอะไรมาแนะนำก็มาพบกันใหม่แล้วกัน ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ BOO Planet ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ